พี่จอยกับพี่ทูคบกันกี่ปีแล้ว พี่ทูกับพี่จอยรู้จักกันได้ยังไง พี่ทูแต่งงานกับพี่จอยยังครับคำตอบคือ สวัสดีค่ะ ทูค่ะ มาพบกับช่อง Double Two และแล้ว Q and A ที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้ว แต่ก่อนที่ทูจะตอบคำถามเนี่ยทูออกตัวก่อนเลยว่าเออเขาเรียกอะไรอะใช้ประสบการณ์ในการตอบคำถามหรือว่าเพื่อนๆทูที่มีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยทูก็จะเอาข้อมูลตรงนั้นนะมาตอบทุกคน แต่ถ้าใครมีความรู้หรือว่าตอบได้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลย และที่สำคัญ Q and A คลิปนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเรื่องส่วนตัวส่วนตัวแล้วทูก็จะมาตอบคลิปนี้เลย มาคำถามแรกก่อนเลยทุกคนคำถามเนี้ยมีคนถามเยอะมากคำถามแรกคือ ทำไมพี่ทูถึงตัดผม ก็คือทูบอกก่อนว่าจริงๆแล้วทูอ่ะเป็นคนชอบผมสั้นอยู่แล้วทุกคน เพราะว่าผมสั้นเนี่ยมันสะดวกสบายดูแลง่ายอะไรอย่างนี้ทูก็เลยตัดสินใจตัดผม แต่พอตัดผมสั้นปุ๊บชีวิตแบบทูบอกเลยว่าสบายมากบอกแล้วไปถ่ายคลิปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ต้องมานั่งมัดผมร้อนอะไรอย่างเงี้ยปล่อยนกบินอิสระก็แบบสบายชิลเลย
อยากสบายกว่านี้ไหมคะ
โกนหัว
ถูกค่ะ
ไม่ได้โกนหัวมันจะดู ออกสื่อไม่ได้อะ คำถามต่อไปเนี่ยที่ทูเลือกมา เพราะว่าทูก็อยากถามพี่จอยกลับเหมือนกันนะคำถามนี้ คือน้องถามว่าพี่ทูแต่งงานกับพี่จอยยังครับคำตอบคือ
ยังครับ
ก็คือทูยังไม่แต่งงานนะ แล้วเมื่อไหร่เนี่ยเมื่อไหร่จะแต่งงาน
ยังยังไม่รู้ครับ เพราะว่าก็ไม่ได้มีความเชื่อว่าการแต่งงานมันคือจุดสุดท้ายของชีวิตคู่เนาะเพียงแต่คิดว่าวันนี้เรายังดูกันและดูแลกันและกันอยู่ วันนี้เรายังรักกันอยู่ ฉะนั้นเนี่ยถ้ามันยังมีแบบนี้อยู่ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยการแต่งงานมันก็ไม่จำเป็น
คือก่อนหน้านี้พี่จอยเคยขอแต่งงานตอนคบกันได้ประมาณสักสองปีเนาะประมาณสักสองปีอะไรอย่างเงี้ยก็คือพี่จอยเริ่มแบบว่าเออเราแต่งงานกันไหมคือถ้าแต่งงานเนี่ยก็คืออาจจะแบบไปแต่งจัดแต่งที่เมืองนอก เพราะว่าที่เมืองนอกเขารองรับเรื่องเพศที่สามเนาะทุกคนก็คือ แอล จี บี ที อะไรนะ แอล จี บี ที
คิว
คิว ใช่ก็คือเขาจะรองรับเรื่องพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยก็คือเพิ่งคบกันได้แค่สองปีก็เลยรู้สึกว่ามันยังน้อยไปอย่างเงี้ยก็เลยบอกพี่จอยว่าขอคบนานกว่านี้ก่อนพอตอนเนี้ยมันเจ็ดปีแล้ว
คือพลาดแล้วไงพลาดไปแล้วไงสองปีที่แล้วไม่แต่งไง
ตอนนี้เจ็ดปีแล้วก็คือยังไม่ได้แต่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทูก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการแต่งงานนะเพราะว่าทุกวันนี้ขอให้เราดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็รักกันแบบนี้ไปจนแก่ก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องแต่งงานก็ได้ทูไม่ได้ซีเรียสเลย
ไม่ต้องแต่งได้เนาะ
ได้ได้
โอเค
คำถามถัดไปถามว่าอยากรู้วิธีลดความอ้วนให้นก แล้วก็ถ้าสมมุติว่านกอ้วนเนี่ยเวลาบินเขาจะเป็นยังไง อันนี้ถูกต้องถามกลับว่าตอนที่ให้เขากินข้าวเนี่ยเขากินอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราดูยังไงว่าเขาอ้วน คืออย่างของทูเนี่ยอังเปามีหยกเงี้ยอย่างอังเปาอะตอนแรกทูก็คิดว่าอ้วน แต่ทูพาไปหาคุณหมอ คุณหมอเขาก็เช็คตรวจอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าไม่ได้อ้วนทุกคน ก็คือเขาเป็นกล้ามเนื้อเนาะ เพราะว่าเป็นนกบินอิสระ เพราะฉะนั้นคือเขาจะมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงแล้วก็ตัวบึกๆหน่อยอะไรเงี้ย เหมือนคนที่ออกกำลังกายอะไรเงี้ย แต่ถ้านกอ้วนจริงๆก็คืออยากให้พาไปหาคุณหมอเนาะ แล้วให้คุณหมอเขาแนะนำดีกว่าเนาะพี่จอยว่าต้องดูแลยังไงถ้าสมมติเขาอ้วนจริงๆอย่างนี้ แล้วก็ถามว่าเออถ้าเขาอ้วนเนี่ยจะบินเป็นยังไง <laughs> เพราะว่ามันก็บินปกติแหละ แต่ว่าเขาอาจจะใช้พลังงานในการบินแบบเยอะหน่อยอะไรเงี้ย เพราะเขาน้ำหนักเยอะอะไรเงี้ย ทูคิดเองนะอันนี้ คำถามต่อไปซันผู้อายุสองปีแล้วก็คือเลี้ยงมันตั้งแต่ลูกป้อนเนาะแล้วก็ติดเจ้าของมากๆอันนี้พอเขาอะตัวใหม่มาเข้าคู่แต่ว่าเข้าไม่ได้ทำยังไงถึงจะเข้าคู่กันได้ ซึ่งคำถามนี้เนี่ยทูเคยมีคลิปทำเกี่ยวกับการเอาต่อแตะกับนาปังเข้าคู่กันนะทุกคนสามารถย้อนกลับไปดูได้นะ ก็คือทูจะพยายามให้เขาอะอยู่เทียบกรงอยู่ด้วยกัน โดยที่เห็นเราน้อยมาก เราจะเข้าไปอยู่กับเขาเนี่ยก็ต่อเมื่อคือให้อาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบหรือว่าไปเล่นแป๊บเดียว คือทูต้องบอกก่อนว่านกแต่ละคู่ใช้เวลาไม่เท่ากันนะทุกคน เท่าที่ทูถามเพื่อนๆมา บางคู่เขาก็ใช้เวลาสองปีก็มีหนึ่งปีก็มีหกเดือนก็มีอะไรเงี้ยทุกคน ยังไงก็ใช้เวลาหน่อยเนาะให้เวลาเขาหน่อย คำถามต่อไปเลี้ยงซันตัวผู้ตัวเดียว อายุขวบครึ่งเขาจะมีปัญหาไหมถ้าไม่มีคู่ครองก็คือไม่มีแฟน อันนี้เนี่ยจากเพื่อนๆทูที่เลี้ยงนะ เลี้ยงแบบตัวเดียวเลย ก็คือไม่มีปัญหานะทุกคน แต่ปัญหาที่แน่ๆคือติดเจ้าของ ติดเป็นเงาเลยติดเจ้าของมากๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเลี้ยงตัวเดียวนะยังไงก็เชื่อง ติดเจ้าของไม่มีปัญหาใดๆนะจ๊ะ พี่จอยกับพี่ทูคบกันกี่ปีแล้ว
เจ็ดปีครึ่งค่ะ
สำหรับทูถือว่ายาวนานมากแล้วนะ
แล้วเราก็จะนานยาวต่อไปเรื่อยๆจนแก่จนเฒ่า
ใจแล้ว คำถามต่อไปพี่ทูคะอยากรู้ว่าต่อแตะอังเป้ามีหยกนาปังใครเลี้ยงง่ายสุด ทูทูว่าก็เลี้ยงง่ายทั้งสี่ตัวเลยนะ คือไม่น้องไม่มีมีปัญหาอะไรอะไรเงี้ย แต่ถามว่าตัวไหนแบบฝึกฝึกปล่อยบินอิสระหรือว่าเชื่องสุดติดคนสุดก็น่าจะเป็นต่อแตะ อันนี้คือฝึกปล่อยบินอิสระง่ายสุดแล้วก็เชื่องสุดแล้วคำถามต่อไปพี่ทูมีคติประจำใจอะไรครับ เวลาที่ตัวเองเหนื่อยหรือท้อ มีคติประจำใจว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปทูอยากจะบอกทุกคนด้วยว่าอยากให้แบบทุกคนที่เหนื่อยที่ท้อทุกคนเจอกันหมดไม่มีใครแบบมีความสุขตลอดเวลา เพราะว่าทูคิดว่าไอ้ความทุกข์เนี่ยมันอยู่กับเราไม่นาน เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปแล้วก็จะเจอความสุข ก็นี่คือชีวิตของมนุษย์เนาะ
ใช่ครับ
อ่าเข้าวัดกันดีกว่าปะ
อืม
คำถามถัดไปขอเอาเจ้าอั่งเปากะมีหยกมาเป็นดาราประกอบคำถามถามว่าพี่ทูเลี้ยงยังไงให้นกโตแล้วเนี่ยเชื่อง เพราะว่าเขาเนี่ยเอานกมาแล้วแต่ว่าไม่เชื่องเลย เป็นนกโตแล้ว คือถ้าเป็นนกโตแล้วก็ต้องดูสายพันธุ์อีกเนาะว่าเป็นนกอะไรเนาะพี่จอย อย่างอ่าทูบอกก่อนว่าเพื่อนทูเนี่ยเขาอยู่อเมริกา แล้วเขาเอานก cockatiel มามาเลี้ยง ซึ่งน้องเนี่ยประมาณ ห้าหก เดือนแล้วเนาะ แล้วก็มาถามทูว่าเออเนี่ยจะทำยังไงดี เอานกโตมาแล้วจะทำไงให้เชื่อง เพราะว่าน้องไม่เชื่องเลย คือกลัวบินหนีกัดเข้าหาไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ทูก็ต้องบอกก่อนว่าคือต้องค่อยๆเล่นกับเขา แล้วก็ช้าๆ ต้องให้เวลาเขาเยอะๆ อยู่กับเขาเยอะๆ เล่นกับเขาบ่อยๆ เรียกชื่อเขาบ่อยๆ เวลาจะเข้าหาเขาก็อาจจะเอาอาหารล่อเขานิดนึงอ่ะยื่นให้ปั๊บ แล้วก็ค่อยๆแบบว่าลูบหัวอะไรอย่างนี้ ก็คือทำแบบเนี้ยทุกวันให้เขาชินกับเสียงเราเนาะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับนกสายพันธุ์นั้นๆนะ เพราะ cockatiel เนี่ยเป็นนกที่ขี้อ้อนอยู่แล้ว เป็นนกใจดี เป็นนกที่เข้าหาง่าย ไม่ดุ คำถามต่อไปก็เกี่ยวกับฮันมาคอ ก็คืออั่งเปากะมีอยู่ของทูนั่นเอง คำถามถามว่าฮันมาคอดุไหมราคาประมาณเท่าไหร่ สำหรับนกทูเนี่ยเอ่อกับคนเนี่ยไม่ดุ แล้วก็อื้อ อื้อหือ จ้ะชัดเจนมากเลย อึโชว์ด้วย <laughs> ก็สำหรับฮันมาคอทูเนี่ยไม่ดุกับคน แต่ว่ากับนกตัวอื่นมาเกาะอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้เลย เขาจะห่วงมาก อันนี้ก็คือแล้วแต่แต่ละตัวนั้นๆนะ คำถามต่อไปถามว่าพี่ทูกับพี่จอยรู้จักกันได้ยังไง
ก็เพื่อนของพี่ทูกับเพื่อนของพี่จอยเป็นแฟนกันเพื่อนของพี่ทูกับเพื่อนของพี่จอยก็เลยแนะนำให้พี่ทูกับพี่จอยรู้จักกัน
อืม <laughs> งงไหมทุกคน What the fuck? ทำไมถึงมาทำ YouTube ก็คือเริ่มจากว่าจริงๆ ปกติทูเป็นคนชอบถ่ายคลิปอยู่แล้ว แต่ว่าคือไม่ได้แบบเอามาแบบเปิดเผยอะไรเงี้ยคือเซฟไว้ดูส่วนตัวอะไรเงี้ย แล้วพอช่วงที่ทำ YouTube อยู่เนี่ย ก็ทูอะไปเจอเอ่อใน YouTube เนาะที่เขาทำเกี่ยวกับนกก็คือน้องเปมเปม Living Room นะทูไปเห็นน้องน้องเปมเขาทำ YouTube เกี่ยวกับนกอะไรเงี้ยพอเข้าไปดูเข้าไปศึกษาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าว้าวอะรู้สึกว่าเออนกแก้วเนี่ยสามารถทำให้เชื่องได้ คือในความคิดทูว่าไม่คิดว่าเขาจะฉลาดขนาดนี้อะไรเงี้ยทูก็เลยรู้สึกว่าเออไหนๆเราก็มี YouTube อยู่แล้วเราทำ YouTube อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เอามาถ่ายนกเลยละกัน พี่ทูจะเลี้ยงงูไหมครับ เลี้ยงดีไหมพี่จอย เลี้ยงดีปะ
เลี้ยงดีค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปซื้องูกันเลยดีกว่าไป ปิ้งอ่า แล้วทูก็ซื้องูมาแล้วเรียบร้อยล้อเล่นทุกคน จริงๆคือทูเลี้ยงงูอยู่แล้วนะสองตัว สามารถเข้าไปดูคลิปได้นะว่าทูซื้อสองตัวนี้มาได้ยังไง แล้วจะรู้ว่าทำไมทูถึงงอกงูเพราะใคร บ้านเกิดพี่จอยกับพี่ทูที่ไหนคะ
บ้านพี่จอยคือกรุงเทพมหานครค่ะ
บ้านพี่ทูก็กรุงเทพมหานครค่ะตั้งแต่เกิดเลยพี่ทูกับพี่จอยใครจีบใครก่อน <laughs> ใครจีบใครก่อนอ่ะให้เจ้าตัวตอบดีกว่า
ไม่พี่ไม่เคยจีบทูเลยไม่เคยไม่เคย
ใช่เหรอเสียงสูงนะคำตอบก็คือพี่จอยจีบพี่ทูก่อนอะไรอย่างงี้ทำไมถึงจีบก่อนเพราะอะไรชอบชอบตรงไหน
ชอบตรงไหนเอาปากกามาวง
วงไง
นานแล้วไงจำไม่ได้
<laughs> นะก็เคยถามพี่จอยพี่จอยบอกว่าอะไรนะแบบเหมือนชอบความแบบว่า
สดใส
สดใส รอยยิ้มเฮฮาสนุกสนานบ้าบอจริงตองของทูอะไรอย่างงี้เขาก็เลยชอบเขาก็เลยเป็นคนจีบทูก่อน คำถามสุดท้ายคำถามเนี้ยเด็ดจริงๆคือไม่ใช่เฉพาะน้องคนนี้ที่ถามเขามาจริงๆคือใน TikTok ทูอะทูก็มีลงไว้นะเขาก็มีคนมาถามแบบเยอะมากเหมือนกันว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง <laughs> เขาเป็นผู้หญิงทูเป็นผู้หญิงนะทูแค่ตัดผมสั้นเฉยๆเนี่ยผู้ชายอะไรตัวจะแบบแขนบางขนาดนี้เนี่ยตัวบางขนาดนี้เนี่ยผู้ชายก็ต้องตัวบึกๆสิ ก็คำถามตอบหมดแล้วทุกคนแต่จริงๆคือคำถามมาเยอะมากๆเลยทั้งทั้งช่อง YouTube Facebook ก็คือแฟนเพจนะทุกคนถามกันมาเยอะมากทูตอบไม่หมดเลยยังไงทูเอายกเป็นคลิปต่อๆไปเนาะเดี๋ยวยังไงทูจะมาเปิด q and a แล้วก็เลือกมาตอบให้ทุกคนอีกรอบหนึ่งละกันทูต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามทูมาโดยตลอดนะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ทูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe <laughs> กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
Wow.